สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวโลกทั้งหลายครับ สวัสดีทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ จากสถิติของ YouTube แล้ว คนไทยดูเยอะสุดครับ รองลงมาคือคน ค่อยรักเจ้าเฮ้อ คนลาวประเทศสาธารณรัฐลาวครับ เมเซียก็มีนะครับ ก็นั้นก็สวัสดีทุกท่านทุกชาติทุก ภาษา ทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะครับที่รับชมอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชีวิต หวังว่าคงมีความสุขตามอัตภาพนะครับ ความสุขหาไม่ยากครับ ความสุขหาง่าย ถ้าเราคิดว่ามันง่ายนะครับ สิ่งที่คุณเจออยู่ทุกวี่ทุกวัน มันก็แค่นี้แหละครับสลับกันไป ดีบ้าง เละเทะบ้าง บางครั้งชีวิตก็ต้องพบกับความยุ่งยากบ้าง นะครับ บางทีก็เป็นเรื่อง ที่มันต้องทำมันจำเป็น อาจจะต้องปรับเนื้อปรับตัวกับเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเรามีจิตที่เป็นกลางครับมีจิตที่เป็นกลางนะครับ พร้อม ที่จะรับที่จะเจอที่จะพบกับเรื่องทุกเรื่องนะครับถ้าเราจิตเราเป็นกลางนั่นหมายถึงว่า เราเข้าใจสัจธรรมนะครับ <coughs> ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ หมายถึงคุณยังทำอะไรได้อยู่ ไม่มีคำว่าสายนะครับ ถ้าคุณตายนั่นแหละ ไม่ได้สายอะบ่ายเย็นค่ำไปเลยล่ะนั่นแหละคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่เป็นอย่างที่ใจหวัง นะครับ สิ่งที่ทำให้คุณ ไม่มีความสุข สิ่งที่ทำให้คุณ เจอมนุษย์ป้ามนุษย์ลุง <laughs> มันคืออะไรมันคือความคิดของเราเองนั่นแหละครับ จะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ว่าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ คำว่าทำไม่ได้มันยากเกินไป ศักยภาพไม่พอ เรียนน้อย บ้านจน พ่อแก่แม่ชรา ภาษาทางจิตวิทยาเนี่ยมันก็เรียกว่ามันเป็นข้อแม้หรือข้ออ้างนะครับ คนที่จะรวย คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและคนที่มีความสุขทุกๆด้านกับชีวิต คนพวกนั้นเหล่านั้นล้วนแล้วใช้ทัศนคติด้านบวกนะครับคือคนที่เรียกง่ายๆว่าคิดบวกนั่นแหละครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ โลกสวย โลกสวยหมายถึงว่า มันน่าอยู่ครับบ้านเมืองมันสะอาด มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับผู้คนในโลกรักกันนะครับ ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการแข่งขันไม่มีเอาเปรียบไม่มีความโลภนะครับ นั่นแหละครับโลกสวย ไอ้ประเภทที่ใช้คำว่ามึงอย่ามาโลกสวยอ่ะ เดี๋ยวหน่อยมันก็จะกลายเป็นคำที่เป็นลบอ่ะเหมือนทัวร์ลงอ่ะ เหมือนทัวร์ลง ทัวร์ลงก็ดีเลยครับได้ตังค์ครับ ไม่ได้ตังค์ดิพี่ทัวร์ลงแม่งกับงานเข้างานเข้าก็ยิ่งได้ตังค์อีกอ่ะ ไม่ใช่พี่ไม่เข้าใจอ่ะ กูว่ากูเข้าใจว่ามึงอ่ะไม่เข้าใจ ทัวร์ลงก็เท่ากับมาลงถ้ามาลงร้านกูหรือลงโรงแรมกูคุณได้เงินแน่ๆเฮ้ยทัวร์ลงหมายถึง คนมารุมด่าก็บอกไปเลยว่าคนแม่งมารุมด่าคุณสับแช่งคนมากันแนะกันแหนคน แบบมา ขุดโคตรเหง้าศักราชเรามาด่าเรา ชั่วร้ายเราสารเลวอะไรนั่นเขาเรียกว่าเขาด่าไม่ใช่ทัวร์ลงคือประชาชนหรือคนที่ ไม่รู้เขาจะมารู้ได้ไงเรื่องของตัวเรา เรื่องของตัวเราก็ต้องมาถามเราสิครับ หรือทัวร์ลงทัวร์เลิงอะไรจองกฐินก็ดีครับได้บุญได้ทาน ผมไม่ ได้จงใจแบบ ไอ้มึงทำตัวขวางโลกอ่ะ no ขวางโลกนอกคอกไอ้กบฏ ไอ้คน อะไรโหสารพัดอะรวมอยู่ตัวผมหมดแหละ เพราะผมถือว่าผมถือเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วทำไมผมจะต้องทำอะไรตามใจคนอื่นด้วยอะ ทำไมไม่ทำอะไรที่มันตามใจตัวเองแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วไม่ได้ผิดอะไร นะครับ งานเข้าแล้วพี่ดีเลยงานเข้าก็ได้ตังค์เลยเว้ย <laughs> ไม่ใช่พี่ โดนด่าแน่โดนหักเงินนั่นไม่ใช่เขาเรียกว่างานเข้าเขาเรียกว่าซวยแล้ว <laughs> ความซวยมาเยือนแล้วความซวยเข้าเว้ยไม่ใช่งาน อ่ะนะครับวันนี้ มาเปิดป้ายดูคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ1สิงหาคม จนถึงวันที่7นะครับ7สิงหาคมใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7ถูกต้องครับ มาชมกันครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แล้วคนดูน้อยมากนะครับคนเกิดวันพุธ ทำไมครับ ช่วยกลับมาดูกันหน่อยนะครับ เริ่มใบที่1ใบที่2ใบที่3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อไหร่จะเปลี่ยนผ้าเนี่ยงง อันนี้เป็นภาพนะครับภาพดูบนผ้าครับไพ่นี่ของจริง ผมต้องการให้ท่าน เป็นคนช่างสังเกตไงครับเห็นไหม มองโลกในแง่ดีท่านจะได้เป็นคนช่างสังเกตเนี่ยใบแรก มันขึ้นเป็นถ้วยโดยสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยมันถือว่าดวงมันนิ่งๆนะครับมันไม่ดีมันไม่ร้ายอะไรครับ แล้วก็ดูความหมายความรัก สดชื่นสดชื่นมาก10ถ้วยนะครับ2เหรียญการเงินเรียกว่าเงินหมุนนะครับหมุนเล็กอ้าวการงานมากมายก่ายกองลุมปะทะ หมุนเหรียญ หมุนไม่ไปแล้วเจอ5เหรียญเข้าไปการเงินย่ำแย่โอ้ยรั่วไหลอีก สีดาบเก็บตัว ทำตัวขนานกับพื้น The Emperor Temperance 8ถ้วยแล้วก็ The Magician Magician ก็เป็นไพ่หมอดูนะครับไพ่หมอดูใบที่1เนี่ย ครับ ดูโดยภาพรวมกันนะครับการเงินแน่ๆนะครับไม่ดีไม่ควรจ่ายไม่ควรเสีย ไม่มีเหตุจะเสียก็ต้องเสียอะไรแบบเนี้ย ถูกถ่ายตังค์ ซวยไปทำของเขาพัง อะไรประมาณนั้นอ่ะ ถูกยืมแล้วชักดาบ เงินไม่มีอยู่แล้วก็ยังจะมาซวยนู่นซวยนี่อันนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าความซวยมาเยือนครับไม่ใช่งานเข้าครับถ้างานเข้าได้ตังค์การเงินถือว่าไม่ดีนะครับเนี่ยยังอย่างน้อยมันยังมี2เหรียญให้เห็นนะว่า มันตึงอ่ะมันตึงๆมันไม่ถึง กับไม่มีหรอกแต่มันเก็บไม่อยู่มันไม่อยู่เพราะมันมีเหตุต้องใช้ ใช่รายจ่ายกับรายรับมันพอๆกันปริ่มๆนะครับ6เหรียญเนี่ย ถ้ามองโลกในแง่ดีมันก็หมายถึงว่าให้คุณต้องทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้อื่นเขาบ้างนะ ทำบุญทำทานเนี่ยไหม แจกจ่าย คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงๆผมก็ ยิ่งให้ยิ่งได้ครับอยู่ที่ว่าจะได้อะไร เราหวังอะไรเราได้แบบนั้นนะครับแน่นอนใครก็ช่วยก็หวังนั่นแหละ ไม่มีใครทำอะไรหรือไม่หวังผลประโยชน์นะครับแต่ผลประโยชน์มันด้านดีหรือด้านไม่ดีแค่นั้นเอง6เหรียญเนี่ยเห็นไหมมือนี้แจกแต่มือขวาเนี่ยไอ้มือซ้ายของเขาเนี่ย ถือตาชั่งครับดูชัดตาชั่ง มันหมายถึงว่า อยู่บนหลักเหตุผล สมควรหรือไม่สมควรนั่นแหละครับ นั่นแหละคือ6เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะครับ งดงานกับจับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองอะไรทั้งหลาย ยังไม่ต้องซื้ออะไรใหม่ใช้อะไรได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรื่องการงานมีไพ่ไม้เท้า1ใบคือไพ่8ไม้เท้างานเยอะงานยุ่งงานขยายงานเติบโต งานมันแตกยอด แตกหน่อต่อยอด ไปนะครับไพ่ใหญ่ให้โชคเรื่องการงานนะ เกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครองก็ใช่นะโอ้พูดซะเป็นราชการเลย คืออำนาจบารมีครับไพ่ The Emperor มันเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดของผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องใหญ่มันจะมานะครับหรือไม่ก็ท่านเป็นคนที่คิดการใหญ่ ดีแล้วครับถ้าคุณคิดการใหญ่ สิ่งที่เข้ามาที่เรียกกันว่าอุปสรรคตัวมาร อะไรลักษณะแหละมันจะเป็นเรื่องเล็กแต่ผมจะเรียกรวมๆว่าปัญหาหรือบททดสอบนะครับ ถ้าท่านคิดใหญ่ๆไว้นะครับท่านจะไม่สนหรอกเรื่องเล็กๆ เพราะอะไรครับ มันเจอเรื่องเล็กเรื่องน้อยเข้ามาต่อแล้วท่านสะดุดติดกับมันก้าวข้ามมันไม่ได้อะ แล้วท่านจะไปประสบความสำเร็จกับงานใหญ่ได้ไง นะครับเมื่อวานผมก็เล่าว่าน้องคนหนึ่งมันคิดการใหญ่เลยคิดบ้านราคา5 ล้าน6 ล้านอะไรของมันนะ แต่วิธีทำที่มันจะทำอะไรได้นะมึงมัวแต่ขับวินอยู่อย่างเงี้ยได้วันละเต็มที่ก็ 1,800 1,000 มึงจะมีแม่ภายใน3 ปีบ้านราคา 4-5 ล้าน6 ล้านยากเพราะฉะนั้น เนี่ยครับ ทำงานมากกว่า1อย่างก็ได้นะครับทำงานมากกว่า1อย่างก็ได้นะครับอันนี้ร่วมหุ้นก็ใช่นะครับลงทุนเพิ่มแต่บอกว่าอย่าเพิ่ง ก็คือ ไม่ลงทุนน่ะแต่อยากขยายจะเติบโตก็เอาตังมาแล้วข้าพเจ้าหรือกูจะออกแรงเองนะครับกูจะไม่ทำงาน นะครับ8ไม้เท้าไพ่ใหญ่ชกเรื่องการงาน The Magician เนี่ย จะหมอดูนักมายากล จะเป็นผู้รู้นักพูดนักปราชญ์นักเขียนนักประพันธ์ ได้หมดนะครับเกี่ยวกับการสื่อสารได้นะครับ The Emperor เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะครับ เกี่ยวกับงานใหญ่ๆงานบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มนะครับ Temperance เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับ การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปข้ามเกาะข้ามอะไรนั่นใช่หมดนะครับ Temperance โดยส่วนมาก Temperance บางทีมันก็ งานที่ มันไม่อยู่นิ่งมันต้องเดินทางออกตลอดมันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวตลอดนะครับนั่นคืองานนะครับเรื่องของ Temperance แต่โดยธรรมชาติของ Temperance น่ะยังไงมันก็คือการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เคลื่อนไหวใช่ไหมครับมันก็เหมือนย้ายบ้านย้ายที่ทำงานลด เงินเดือนแต่เพิ่มงานให้เนี่ย ผมเคยดูให้คนหนึ่งยังจำได้ไอ้น้องผู้ชายไม่เชื่อเรื่องดวงผมบอก เดี๋ยวกลับไปคราวนี้นะงานน่ะที่ได้ไปแล้วแต่ต่อไปอ่ะงานมันจะเยอะขึ้น ทำหลายหน้าที่มาก ว่าจะทำหลายหน้าที่ได้ไงผมสมัครตำแหน่งเดียว ก็ ไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะครับ อย่าให้หมอโมโหเดี๋ยวหมอจะต่อยเอานะครับ <laughs> ไม่เชื่อก็แล้วแต่มึงนะครับ ไม่ถึง2 วันก็โทรมาว่าเป็นจริง นะครับ การดูแล้วแม่นหรือเป็นจริงอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่หมอดูควรจะเป็นและควรจะมีนะครับแต่ดูอย่างที่ผมบอกเนี่ยที่ดูกันอยู่เนี่ยผมจำเป็นต้องดูในภาพรวมใหญ่นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ตรงจิตตรงใจตรงเป๊ะอะไรกับใครบ้างนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยแต่ผมก็อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าท่านสงสัยใน การทำนายการวิเคราะห์การตีความอะไรของผมเนี่ยท่านก็สามารถกดแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับทักทายอะไรกันก็ได้ก็เหมือนเดิมครับก็ไม่ค่อยมีครับ <laughs> ผมก็ยังหน้าด้านครับผมก็ยังไม่สนครับไม่มีก็ผมก็จะหน้าด้านนั่นแหละครับ <laughs> พูด ถึงไหนแล้วเรื่องงานนะครับการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแค่การเงินมันแย่คุณอย่าไปลงทุนเพิ่มแล้วกันคุณอย่าเอาเงินที่คุณมีอยู่น้อยนิดจำกัดจำเขี่ยอะไรของคุณเนี่ย เที่ยวไป ช่วยเหลือคนอื่นมันยังไม่ใช่จังหวะมันจะเข้าเดือนเข้าตัวมันจะเดือดร้อนเปล่าๆนะครับ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเงินก็บอกไปแล้วเรื่องต่อมาเรื่องความรักมันขึ้นมาไพ่ถ้วยนะครับไพ่ถ้วย10ถ้วย8ถ้วย10ถ้วยเนี่ยความรักดีนะครับอุดมสมบูรณ์มีความสุข อยู่กันได้อะตีกันหัวละข้างแตกทุกวันทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันมันก็เป็น10ถ้วยเหมือนกันนะครับ10ถ้วย มันจะตีความจะแปลความหมายว่าอะไรอ่ะ คู่เวรคู่กรรมก็ได้ครับคู่รักคู่ชีวิตใช่ แล้วก็เป็นคู่เวรคู่กรรมที่เลิกกันไม่ได้แยกกันไม่ได้เหมือนจะเลิกจะห่าง มันแค่ห่างๆนะครับ หรือบางทีอ่ะมันอยู่ใกล้ชิดโน่นเนียกันมากขึ้นไปก็ควรจะห่างกันบ้างเพราะตัวนี้มันรู้เริ่มจะเบื่อแล้วมันบอกว่าความรักเริ่มน่าเบื่อมันเริ่มแบบ เฮ้ยกลัวพับรักป่ะเนี่ยมี เมียก็เหมือนไม่มีมีผัวก็เหมือนไม่มีเว้ยเฮ้ยมันอะไรประมาณแบบนั้นนะครับมันไม่มีอะไรได้ดังใจหมดทุกอย่างหรอกครับเราไม่สามารถควบคุมและกำหนดอะไรได้ทุกอย่างนะครับ เหมือนเราประกาศยุบไปแล้วแต่เราก็ไม่ยุบเราก็มาทำมันใหม่ใช่ <laughs> เลี้ยวไปหาใคร ก็แล้วแต่นะครับ เชื่อว่าท่านมีไพ่พาไม่เกี่ยวนะ <laughs> ความรักถือว่า ไม่ถึงก็เลวร้ายนะครับเพียงแต่ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอ่ะ ชอบเก็บชอบขุดเรื่องเก่ามาคิดอ่ะอย่างเนี้ยผมมีเพื่อนเกิดพฤหัสเนี่ยเหมือนกัน นะครับ คบกับแฟนเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคบ นั่นคือแฟนชอบเอาเรื่องเก่าเฮ้ย แฟนเก่าเธอยังคุยกันอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องนะครับมันก็เป็นเรื่องก็อยู่กันไม่มีความสุขนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นความรักนะครับนี่ Magician ทำใจคบกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องไม่ต้องไปยึดติดว่านี่คือเมียกูนี่คือผัวกูนี่คือ ชู้กูอะไรไม่ต้องครับ เอาแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับเฮ้ยเขาก็มีชีวิตที่เขาต้องทำเขาก็มีมุมส่วนตัวเรายังมีเลยเฮ้ยมึงยังมีเลย <laughs> มึงจะไปห้ามเขาไม่มีมิตรไม่ได้ ไม่ยุติธรรมเว้ย มึงยังมีเขาก็มีเพราะนั้นทุกคนมีโลกส่วนตัวหมดแหละครับแต่ว่าเมื่อมาจับคู่เป็นคู่ชีวิตกันต้องคุยกันครับ มีเรื่องอะไรคุยกันทันทีนะครับ งอนแล้วได้อะไรอ่ะได้ไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความอึดอัดอ่ะโคตรอึดอัดเลยผมบอกให้ <coughs> แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมไม่มีแฟนไม่มีคู่เนี่ย ผมก็ออกจะเนี่ยแหละครับเป็นแบบนี้ครับ เป็นแฟนผมต้องทำใจครับผมมนุษย์บันเทิงครับผมไม่ชอบเรื่องโศกเศร้าเรื่องเครียดอะไรครับขืนมาคงมาเครียดอะไรผมเม้งแตกครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้ตัวเองว่า ยังไม่เจอใครที่มันเหมาะกับเราอะเราจะเอาเขามาลำบากทำไมอะไรประมาณแบบนี้นะครับเช่นกันเมื่อท่านเป็นคู่กันแล้วถ้าท่านมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ ท่านก็ไม่สามารถจะมีผัวหรือมีเมียไปได้คนละ10คน20คนไม่หรอกในที่สุดท่านก็ต้องเลือกเพียงหนึ่ง ต้องเลือกเพียงหนึ่งที่จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับค่อยๆพูดนะครับมีอะไรคุยกันนะครับไม่ใช่มานั่งงอนมานั่ง ไม่พูดแล้วเขาจะรู้ไหมมึง กูทำอะไรผิดมึงไม่พูดแล้วก็จะรู้นั่นแหละครับปัญหานะเพราะฉะนั้นแมดิเชียน เนียนๆกันไปแบบเพื่อนใครยังมีแฟนก็เนียนๆไปแบบเพื่อนนะเฮ้ยเธออกหักมาใช่ไหมเฮ้ยเรื่องธรรมดาอกหักมันคือหนึ่งในขั้นตอนของความรักเว้ย นี่แสดงว่ายังรักไม่เป็นหรือไม่รู้จักคำว่าเสียใจหรืออกหักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับแบบเพื่อนความรักถือว่ากลางๆนะไม่ได้เลวร้ายเรื่องสุขภาพเรื่องขาเข่าเรื่องกระดูกเรื่องหลังเรื่องข้อนะครับ เรื่องโรคซึมเศร้า โรคเกี่ยวกับ ทางเดินหายใจภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกไอคอแคกกระแดกกระแดกอ่ะนั่นแหละครับ นี่คือไพ่โดยภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่1สิงหาคมนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับการดูแบบภาพรวมนะครับอาจจะไม่ตรงทุกจุด ทุกเม็ดก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ มันเป็นหน้าที่ <laughs> ถ้าท่านอยากดูอยากตรงให้แม่งแม่นว่าเฮ้ยแม่งแบบ มา1 1 1 ต่อ 1มานั่งกันประจันอย่างเงี้ยเลย หรือจะดูทางออนไลน์ก็ได้นะ มีแล้วก็ใช้ประโยชน์มันหน่อยนะครับ ความไม่กล้าทำให้ท่านเสียโอกาสทำความไม่กล้านะครับทำให้ท่านเสียโอกาสความลังเลทำให้ท่านพลาดสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดนะครับ การคิดในด้านลบ ทำให้ชีวิตมีแต่ดิ่งลงแย่ลงนะครับ คิดดีๆไว้นะครับทัศนคติด้านบวกคนคิดอะไรลบๆเสียงอะไรลบๆรอบตัวสิ่งอะไรลบๆพยายามดีดออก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 นะครับจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติมิตรอะไรก็มาใส่พลังลบก็ใส่คืนมันไปเราไม่รับเราปฏิเสธมันไม่ได้ว่าเราเฮ้ยไม่รักเพื่อนไม่รักพ่อแม่อันนี้รักคุณไม่เกี่ยวครับไม่ใช่มันคนละเรื่อง นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะ เติมอาหารให้สมองเรานะครับแล้วท่านจะเอาอาหารเอาขยะเติมหรือท่านจะเอาอาหารสมองดีๆเติมครับ อยากสมองดีก็ต้องหาอาหารให้สมองดีๆนะครับ ทุกอย่างเริ่มจากความคิดนะครับเริ่มจากความคิดก่อนนะครับ แล้วก็จิต อันเป็นตัวจริงของท่านไม่ใช่ดำๆเนี่ยคือสังขาร ไม่ใช่ตัวตนของท่านตัวตนท่านเป็นจิต เป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่เรียกว่าดวงจิตนะครับ ถ้าออกจากสังขารนี่ก็กลายเป็นดวงวิญญาณ ภาษาธรรมะก็เรียกว่าผีนั่นแหละหรือคนก็เรียกว่าผีเหมือนกันนั่นแหละครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ200กว่าท่านขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมกันเยอะแยะ ขอบพระคุณท่านที่รับชมอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณท่านที่รับชมไม่ประจำด้วยผมรู้มีคนที่ เพราะว่าทาง YouTube ก็ถามว่า ยอดคนดูใหม่อะเยอะมาก 70-80% น่ะ ยอดที่คนดูที่ดูแล้วกลับมา 2% 5% 6% ดีปะล่ะก็ดีกว่ามันไม่กลับมาเลยปะล่ะ นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือคุณจะพลาดถ้าคุณดูมากไม่ดูมากคุณก็จะพลาดเหมือนคุณดูไม่จบ ตามคลิปอะ นี่มันไม่ใช่เพลงครับมันคาดเดาไม่ได้ครับผมก็ไม่รู้ผมจะคาดเดาว่าผมจะพูดอะไรได้เหมือนกันผมว่าคาดเดาไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะพลาดนี่ครับท่านก็จะพลาดนะครับผม มีลูก ไม่ใช่ลูกค้าดิมีท่านผู้ชมมันจะชมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมจะดูให้ท่านผู้ชมที่ชมผมอยู่ตอนนั้นนะผมจะเอาสิ่งดีให้เขาทุกวี่ทุกวันและจะเพิ่มเติมสิ่งดีให้เขาทุกวี่ทุกวันนะเพราะฉะนั้นถ้าใครออกไปแล้ว พลาดนะครับพลาดนะครับ จะไม่เจอสิ่งอะไรแปลกๆใหม่ๆคนที่เคยแสดงความคิดเห็นแล้วหายไปอย่างเงี้ยผมรู้ก็ยังดูอยู่แต่ว่าเฮ้ยจับทางได้แล้วมันก็พูดซ้ำๆเดิมๆไม่เหมือนเดิมหรอกครับ เพราะว่ามันคนละวันนึงครับคนละเวลาด้วย อ่ะนะบัดนี้นะครับ ในไพ่นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชั้นสูงเป็นระดับมหาเทพอยู่นะครับ นี่พูดจากความรู้สึกนะครับ จากจิตในนะครับ จิตใน ขอชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคนที่เกิดประจำวันพฤหัส ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดบ้าง ผิดถูกอย่างไรโปรดอภัยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอสอบถามจิตในนะครับ ท่านจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ท่านนะครับ มี มหาเทพพระพิฆเนศ มี มหาเทพ แห่งการรบคือพระศิวะนะครับพระศิวะ นะครับ ก็จะไปกราบไหว้ขอพรก็เชิญนะครับสำหรับท่านที่เกิดประจำวันพฤหัสนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับท่านตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งดีๆคอยรับคอยช่วยท่านอยู่นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านทุกองค์ที่ท่านนับเคารพนับถือ คุ้มครองดูแลปกป้องให้ท่านปลอดภัยจากโรคร้ายปลอดภัยจากคนคิดไม่ดีหรือศัตรูจะมาคิดร้ายนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับปลอดภัยจากการเดินทางปลอดภัยในการทำงานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขออัญเชิญพลังงานบริสุทธิ์จากมหาจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ประทานพลังงานบริสุทธิ์เพื่อปรับสมดุลให้กับสังขารคนที่เกิดวันพฤหัสทุกคนด้วยเถิด ขอบคุณครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผม จริงๆก็มีกำลังใจอยู่แล้วละครับแต่ถ้าได้จากท่านเนี่ยมันจะโอ้โหแบบ โลกนี้เบิกบานระลิกระลีครับ <laughs> นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ